ข่าวก็ สนุกดีครับ เพราะว่าสิ่งที่ซ้อมแบบหนักๆมาก็พยายามทำให้มันดีขึ้น ก็พยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่มันจะทำได้ครับ ก็คิดว่า มันคงดีที่สุดแล้วครับในระยะเวลาแค่นี้แล้ว ก็เห็นกระแสตอบรับที่ดีนะครับ มีแฟนๆมาแล้วก็เขาก็ชื่นชอบกันแล้วก็บอกว่าเออสนุกดีแล้วมีคนอยากมาดูเยอะอะไรเงี้ยครับ
ช่วงเวลาดีๆเธอกับฉัน ขยับตัวเธอเข้ามา เปิดใจเธอเข้ามา อยากให้มองเข้ามาสบตาฉันสบตาฉันขยับตัวเธอเข้ามา ขยับใจเธอเข้ามา อยากให้มองเข้ามาอีกสักครั้งสักครั้งขยับตัวเธอ
ก็มีแฟนคลับส่วนหนึ่งนะครับที่มาซื้อบัตรในวันแถลงข่าวครับคือมาซื้อที่ตึกอาคารมาลีนนท์เนี่ย ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์เนี่ยครับที่ตึกอาคารมาลีนนท์ก็มาเจอเจมส์แล้วก็มา แถมโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นครับทุกคนก็ มาต่อแถวรอคิวเพื่อซื้อเพื่อมารอลายเซ็นผมแล้วก็ ค่อนข้างเยอะครับคนเยอะมากวันนั้นก็ได้เซ็นไปประมาณสัก 300-400 แผ่นได้ครับ ก็ดีใจที่ คนให้การตอบรับที่ดีมากๆครับ
มาเต้นรำด้วยกัน Step baby แค่ก้าวฉันก้าวเธอมา และก็หมุนตัวไปด้วยกันแค่เพียงเธอกุมมือของฉัน Baby let me be the one to love you จะได้ไหม
วันนี้ก็ต้องรอดูว่าแฟนๆจะยังสนับสนุนผมไหมในวงกว้างครับว่า พอเขารู้ข่าวไปแล้วแล้วก็จะมีโอกาสหรือมีเวลามาอยู่ด้วยกันไหมผมก็ อยากให้ทุกคนมาสนุกด้วยกันครับถ้ามีโอกาสนะครับหรือว่าถ้าว่างจริงๆก็มาดูด้วยกันครับ
อยู่ตรงนี้ให้รู้ว่าฉันจะไม่ไปไหน ในคืนนี้ฉันจะดูแลข้างๆเธอ แค่เธอทิ้งเรื่องราวที่กังวลอยู่ภายใน ปล่อยใจนั้นล่องลอยไปไกลจาก
อันนี้ครับที่งานแถลงข่าวนี้ก็เรียกว่าเป็นแค่น้ำจิ้มครับน้ำจิ้มเพราะว่าวันจริงเนี่ยวันที่ 13 มิถุนายนเนี่ยห้ามพลาดครับมีอะไรสนุกๆกว่าเดิมเยอะครับ
เพียงเธอกุมมือของฉัน Baby let me be the one to love you จะได้ไหม แค่เพียงขอ
ช่วงหน้ารายการครอบครัวดนตรีจะพาทุกคนไปพบกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังของ Magic Jam The Concert ว่าแต่จะเป็นใครนั้นช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
ใจและขยับขาอย่าไปคิด อยากให้เธอแค่ลองเปิดตาขยับเอวสะโพกเข้ามาแรงได้อีกนิด
แดนซ์กระจายนะครับดังนั้นเพลงนี้ก็จะเป็นเพลงที่แบบดึงความสนุกสนานออกมา ดึงความ บุคลิก character อะไรของน้องเข้ามาอยู่ในเพลงด้วยนะครับ ก็เป็นเพลงที่ชวนทุกคนมาเต้นกัน